วันนี้นะคะ Lazada เก้าเก้า ค่ะ ลดอลังปังทุกแบรนด์นะคะ สินค้าลดกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ กว่า เก้าพัน แบรนด์บน LazMall ค่ะตั้งแต่วันที่
อ่า
เก้า กันยาถึงวันที่ สิบเอ็ด กันยาค่ะ สามารถกดใส่รถเข็นเอาไว้เลยนะคะ เที่ยงคืนของวันที่ เก้า ปุ๊บก็คือกดจ่ายได้เลย อย่าลืมกดเก็บคูปองกันด้วยนะคะ ลดถึง หก ต่อ
เออยืนยันโดยในฐานะพรีเซนเตอร์เนาะ
ใช่ค่ะ
สี่ปีแล้วว่าปังแน่นอนของ Lazada
ใช่ค่ะ อยู่กับ Lazada มานานนะคะ
อืม
รับรองว่า เก้าเก้า เนี่ยคือลดเยอะมากๆค่ะ
อืม
ตอนนี้เตรียมกดหรือยังคะ
กดเอาไว้แล้วค่ะ กดรอเอาไว้แล้ว แล้วก็ตอนนี้เขาปล่อยคูปองแล้วนะคะ เราสามารถกดเก็บคูปองไว้ก่อนได้เลยค่ะ ไม่ต้องคำนวณเลย
อ่า
เพราะว่าทางแอปเขาจะคำนวณให้นะคะว่าเราจะต้องใช้คูปองไหนอะไรบ้าง มีทั้งแบบคูปองจากแบรนด์ คูปองจาก Lazada คูปองจาก partner คูปองส่งฟรีค่ะ
จำแม่นมาก
เห็นว่าจะมีกิจกรรมอะไรต่างๆมากมายด้วย
ใช่ค่ะ ก็จะมีกิจกรรมนะคะ สามารถติดตามได้บน เอ่อ แอป Lazada เลยนะคะ LazLive ก็จะมีรายการอะไรต่างๆด้วย อย่างเช่นวันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแฟชั่นค่ะใครที่อยากจะแบบแต่งตัว
อืม
mix and match look นะคะ ก็สามารถรอดูได้ด้วยวันที่ อ่า วันนี้วันที่เท่าไหร่ สองทุ่มนะคะ
เออ
อ่ะฝาก
วันที่หกจ้าฝาก
<laughs> ค่ะ วันที่ หกค่ะ
จ้า
อ่ะฝากเลยค่ะ
ค่ะ ฝากด้วยนะคะ Lazada เก้าเก้า ลดอลังปังทุกแบรนด์ค่ะ ตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด กันยายนนะคะ
เอาไป อืมเก่งเวอร์ครับ
โอเค อ่ะปีนี้เบลพรีเซนเตอร์แน่นมากได้ข่าวตั้งแต่หัวจรดเท้าเบลล่าหมดเลยครองจอแล้วตอนนี้
ขอบคุณค่ะ <chuckles> ขอบคุณค่ะ
อ่า
ก็เห็นหน้ากันบ่อยหน่อยนะคะ <chuckles>
เออมีเวลาว่างเนาะมีเวลาแบบไปถ่ายงานเนาะละครต้องถ่ายด้วย
มีเวลาว่างเสมอค่ะ <laughs> จัดสรรเวลาได้
อ่า
มี
ค่ะก็
เออ
มีส่วนไหนที่ยังว่างอยู่ไหมครับ
ยังมีค่ะยังมีอยู่ค่ะ
เออส่วนไหนที่แบบ
ถามผู้จัดการได้นะคะ
เออ
ยังมีอยู่ค่ะ
ดูเหมือนคนบ้างงานไหมครับเบล
<laughs> ไม่บ้าค่ะ
เออ
กำลังดีนะคะ
เออ เป็นคนทุ่มเทให้กับงาน
ใช่ ทำได้ทุกอย่างค่ะ
เออเรียกว่าเรื่องงาน
<laughs> ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านที่ไว้ใจ ขอบคุณ เอ่อ แฟนคลับด้วยนะคะ <chuckles>
อ่าแล้วเห็นว่าแบบกระแสตอบรับดีทุกตัวเลย
โอ้ ขอบคุณค่ะ
งานเรา
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
โอเคเห็นว่าพรีเซนเตอร์ไม่ได้มีแค่ไทยด้วยเร็วๆนี้เห็นว่าจะมีงานของต่างประเทศด้วย
ค่ะ ก็ออก เอ อี ซี นิดหน่อยค่ะ ก็จะมี เอ่อ พรีเซนเตอร์ของทางกัมพูชา แล้วก็สปป.ลาวค่ะ
โอ้โหประเทศเพื่อนบ้านเราจะได้เห็นหน้าเบลล่าแล้วนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เร็วๆนี้ค่ะ ใกล้จะออกแล้วถ่ายไปแล้วค่ะ
ถ่ายไปแล้วด้วย
ใช่
เดี๋ยวได้ไปเปิดตัวที่นู่นนะ
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวน่าจะได้ไปค่ะ
จริงๆมีติด
รอติดตามด้วยนะ
เออ
จริงๆมีติดต่อมาเยอะไหมครับสำหรับแบบประเทศเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยเบล
เออ
ก็มีติดต่อมาค่ะมี
อืม
มีมาเรื่อยๆค่ะ
อืม
ก็จะมีแบบ เอ่อ ล่าสุดสองตัวเนี้ยแหละที่ไม่ได้ชนผลิตภัณฑ์ตัวไหน
อื
ค่ะ
ม
ตอนนี้มีฐานแฟนคลับต่างประเทศหรือยังครับพี่เบล
มีค่ะเพราะว่าเขาก็ดูละครไทยกันอยู่แล้วค่ะ
เยอะแล้วเนาะ
ประเทศเพื่อนบ้านน่ะ ก็เหมือน เหมือนเขารู้จักเราอยู่แล้วอะดูผลงานเราตลอด
อ่า
บุพเพสันนิวาสคือไป on air สปป.ลาว เขาบอกว่าทุบสถิติ
เออแสดงว่าแบบว่า
ค่ะ โรงเต็มรอบเต็ม
แสดงว่าถ้าวันที่เราไปเปิดตัวที่นู้นแสดงว่าแฟนคลับของสปปลาวต้องเห็นได้เห็นเราแน่นอนเจอตัวเป็นๆ
ใช่ตื่น ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
เออ
ก็อยากจะไปเจอทุกคนแล้วค่ะเนี่ย
เตรียมตัวสนามบินแตกอีกครั้ง
เออ
โอ๊ย สาธุค่ะ <chuckles>
เออ
อ่าแต่ก็เรียกว่าเขาต้อนรับเราอบอุ่นตลอดเนาะไม่ว่าจะงานอะไร
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือความจริงก็แบบเหมือนเคยได้แวบ
อืม
ๆ ไปเพื่อนบ้านเหมือนกันนะคะ
อืม
ก็คึกคักมาก ๆ เลยอะค่ะอืม
อ่า หลายคนอยากรู้เฮ้ยถ้าเป็นงานพรีเซนเตอร์ต่างประเทศนี่เราแบบว่าตัดสินใจยากไหมจะรับแต่ละตัวอะไรอย่างงี้
เออ หลัก ๆ ก็ดูเรื่องของถ้าไม่ชนผลิตภัณฑ์ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าแหละค่ะ
อืม
แล้วต้องพูดเป็นภาษาทางนู้นหรือว่าภาษาไทยเลย
เอ่อ มีพูดเป็นภาษานู้นด้วย ใช่ค่ะ มีพูดภาษาลาวค่ะ
เออ
ส่วนอีกงานหนึ่งเป็นแบบภาพนิ่งเฉย
ได้ ก็
ยากไหมคะในการแบบพูดภาษาลาวอย่างเงี้ย
เออยากไหมได้พูดได้ไหม
เออ
ๆยากค่ะคือ
ได้ปะจ้า
คือผิดนิดหนึ่งคือแปร่งเลยอะ
อ๋อ
เออ
อืม คล้าย ๆ ของเราเนี่ยแหละที่แบบเหมือนผิดวรรณยุกต์ไปนิดหนึ่งก็แบบไม่ใช่แล้ว
เพี้ยนเพียน
อืม
แต่ได้อยู่เนาะได้
กลายเป็นเหมือนแบบพี่แจ๊คพูดไทย อย่างเงี้ย
เออ
<laughs> ค่ะ
แต่ได้อยู่
ได้อยู่ค่ะ
แต่ว่า
โอเค ได้
ได้
ได
แปลว่าได้
้
ได้อยู่เท่ากับได้เบลเท่ากับได้
<laughs> ได้ค่ะ
ปฏิปฏิเสธไปหลายตัวไหมครับ
เออ
อืม ต้องถามผู้จัดการ <laughs> ก็มีค่ะ
เออ
ก็มีบ้าง เพราะว่าแบบเหมือนสินค้ามันชน อะไรอย่างเงี้ย
อืมโอเคแต่ยืนยันว่าเบลล่ารับได้ตลอด
อืม
รับได
เอ้
ไม่ติด
อยังรับได้
ยังมี
เลย
อยู่
ว่าง
เอ
<laughs> อ่ะตอนนี้บุพเพของเราทะยานสู่
อ
สี่ร้อย ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะค
สี่ร้อยล้านแล้ว
ขอบคุณมาก
ะ
ๆ เลยค่ะ ก็ขอบคุณแฟน
อืม
ๆ ทุก ๆ คนนะคะ มีหลายคนเลยที่แบบดูหลาย ๆ รอบ อย่างเช่นที่บ้านของเบลเป็นต้น น่าจะ สิบ รอบขึ้นไปอยากเป็นส่วนหนึ่งของ
อืม
สี่ร้อย ล้าน ใช่ค่ะ
อืม
ก็ เอ่อ ตอนนี้นะคะ หนึ่งแถมหนึ่ง นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูค่ะ ตั๋วหนังถึง สิบสี่ กันยานะคะ
อ่า
ตั้งแต่
เบลว่าคุ้มอะ คุ้มตั้งแต่หนึ่งแถมหนึ่ง
เออ
แล้ว แล้วหนังก็ยาวด้วยแบบ สอง ชั่วโมงกว่า อะไรอย่างเงี้ย เบลว่าไปดูแล้วแบบ เออ ได้ความ feel good ยิ้ม ๆ มีความสุขค่ะ
เกินเป้าที่เบลตั้งไว้หลายเท่าไหมคะ
คือเบลอะไม่กล้าตั้งเป้าอะไรเลย เพราะว่าแบบมันคาดเดาไม่ได้อะค่ะ แต่ก็เขาก็แบบเหมือนก็ เหมือนก็มอง ๆ ไว้แหละว่า เออ แบบน่าจะได้ประมาณแบบเท่านี้ อะไรอย่างเงี้ย ตั้งเป้าเป็น เป็น เป็นสเต็ปไปมากกว่า
อืม
อย่างเราตื่นเต้นไหมครับจะได้เป็นนางเอกสี่ร้อยล้าน
สี่ร้อยล้าน
<laughs> ก็ตื่นเต้นนะคะ
อืม
เท่าไรก็ได้แหละ
เก้าห้าร้อยล้านก็คือยังมีอยู่ในใจเนาะเบลเนาะที่เราตั้งไว้
เออ
<laughs> เบลไม่ได้ตั้ง แต่เป็นคนอื่นตั้งมากกว่า
เอ
ค่ะ
ถ้าถ้าถึงสี่ร้อยล้านเราจะมีแบบโปรเจกต์จะทำอะไรไหมหรืออยากแบบไปบนไว้หรือ
อ
ได้บนร
อะไรไหม
เออ
ความจริงต้องถาม เอ่อ พี่หน่องนะ ต้องถาม จี ดี เอช Broadcast ว่าแอบไปบนอะไรหรือเปล่า
เอ อ
เหมือนตอนบุพเพตอนนั้นที่ อ่าพอถึงแล้วก็
ก็หลายที่อยู่
เออ
ไปรำ
เออ
แต่เรามีไหมตัวตัวเรามีมีไปคนหรือมีไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ไหม
แล้วตัวเราเองอ่ะ
<laughs> ไม่ได้ขอเป็นแบบอะไรสักเท่าไรค่ะ แต่กะว่าแบบ เออ ถ้าหนังจบก็จะไปไหว้นิดหนึ่ง
อ่า
<laughs> ค่ะ
เรียกว่าคือบุพเพนี่มันเป็นแบบตำนานจริงนะไม่ว่าจะทำอะไรมันก็ได้ตลอดเราคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้าง
คือเหมือนแฟนคลับตั้งฉายาให้ว่าเป็นจักรวาลบุพเพไปแล้วอะ
เออ อืม
ค่ะ ก็ ก็ดีใจแหละค่ะ เป็นผลงานที่แบบเหมือนภูมิใจ แล้วมันก็เป็นเหมือนส่วนหนึ่งที่สำคัญในชีวิตเราอะ
อืมได้คุยกับพี่หน้องกับจีเอไหมว่าถ้าหนังมันประสบความสำเร็จขนาดนี้เนี่ย ภาคสองมันยังไงหมายถึงถ้าเป็นภาพยนตร์นะไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับละครนะ
อืม ตอนนี้เอาละครก่อน <laughs> ตอนนี้ก็คือถ่ายพรหมลิขิตค่ะซึ่งแบบถ้าใครที่ดูหนังก็จะรู้ว่ามีอะไรที่แบบ
<laughs> เออ จักรวาลต่อได้เออ
อ่า เล่าต่อได้ค่ะ
พี่โป๊ปเขาว่าไงบ้างคะเขาก็เป็นพระเอกสี่ร้อยล้านเหมือนกัน
เออ
เขาไม่ได้ว่าไงเลยไลน์นั้นเขาจะเป็นแบบสายไม่ยึด
เออ
ก็ได้
ติดอะไรอย่างงี้ เท่าไรก็ได้อืม
อ่า อ่าแต่เราก็คือเรียกว่าประสบความสำเร็จก็ดีใจแหละ
ก็ดีใจค่ะ ดีใจ
อืม
ดีใจที่แบบคนไทยชอบ
พอ
แล้วก็ยังไป on air ถึงต่างประเทศด้วย ก็หลายประเทศอยู่เหมือนกัน
อ่า
เห็นว่าหลังจากนี้ก็จะมีอีกหลายประเทศเลยที่จะต้องไป on อีกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ก่อนหน้านี้ก็ได้ผลตอบรับค่อนข้างดีค่ะจากที่
อืม
เอ่อ ออสเตรเลีย สิงคโปร์ ลาว กัมพูชา อะไรอย่างเงี้ยมาเลเซีย
อืม
แล้วก็กำลังจะไปอินโดนีเซียด้วย
อ่าเห็นว่าแบบโรงภาพยนตร์ต่างประเทศเขาก็แตกเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ ที่ลูกค้า สปป.ลาวเนี่ยแหละ บอกว่าสร้างปรากฏการณ์เลย คือแบบรอบเต็มโรงเต็ม
อ่า
เราจำไม่ได้เขาใช้แบบคำว่าแบบกี่ร้อยล้านกีบ หรือเท่าไรเนี่ยแหละร้อยล้าน
อ่าอ่า
พันล้าน ไม่แน่ใจ
เป็นพันล้านกี่เป็น
อย่างนี้จะมีโอกาสได้ไปแบบว่าเดินสายพบปะกับแฟนๆต่างประเทศด้วยไหมคะด้วยหนังที่เราไป
เออ
go inter ด้วยอย่างเงี้ย
เออแฟนมีตบุพเพอะไรอย่างนี้จะเกิดไหม
อืม ถ้ามีก็ยินดีเลยค่ะ อยากไปค่ะ
เออ
อืม เดี๋ยวจะเตรียมพูดหลาย ๆ ภาษา <chuckles>
เออ แต่ว่าอาจจะต้องคุยกับผู้ใหญ่ก่อนนะว่าจะมีไหมเรื่องนี้
ใช่ค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้มีพรอเจกต์ค่ะ แต่ว่ามีทางพี่ปิงที่ไปอินโดค่ะ พี่ปิงผู้กำกับ
พี่ปิงไปโปรโมท
ใช่ค่ะ ไปโพรโมตที่อินโดค่ะ
อ่า
ยังไงก็ฝากแฟน ๆ อินโดด้วยนะคะ
เออพรหมลิขิตตอนนี้ถึงไหนแล้วครับ
ยัง เออ
พรหมลิขิตเหรอคะ น่าจะ เดา หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คืบหน้าค่อนข้างเยอะ แล้วก็กำลังจะเริ่มถ่ายพวกฉากใหญ่ ๆ แล้ว ความจริงมันใหญ่ทุกฉากเลยค่ะ เพราะว่ามันมีทั้งเรื่องของการแมตช์แฝด
อืม
เรื่องของแบบประวัติศาสตร์ อะไรอย่างเงี้ย มันถ่ายค่อนข้างยาก
อืมตื่นเต้นไหมจะได้แบบเข้าฉากใหญ่ๆครั้งหนึ่ง
อืม
ก็ตื่นเต้นค่ะ มันเป็นฉากใหญ่ที่ใหญ่มากจนทีมงานเขาบอกว่า ไม่รู้จะเซตยังไง อาจจะต้องถ่ายในสตู อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
มันเป็นซีนสำคัญนะ
ใช่ค่ะ ก็รู้สึกว่าสำคัญทุกซีนเลยนะ ไม่รู้แบบ
เออเออ
ไม่มีซีนไหนแบบไม่สำคัญเลยอะ
อืมเราก็ถ่าย
ค่ะ
Energy ต้องคูณไปเท่าไหร่คะเบล
อื
<chuckles>
ม
เออ
คือ อ่า ทำการบ้านกับคาแรกเตอร์มากกว่าให้แบบ
อืม
คือมันต้องชัด คือเหมือนแบบเห็นปุ๊บมันต้อง มันต้องมาเลย อย่างเงี้ย เพราะว่าเราก็เล่นไป เขาเรียกว่าหลายตัวในจักรวาลบุพเพแล้ว <chuckles> มีทั้งแบบ เออ การะเกด เกศสุรางค์ มีแม่เกสร
อ่า
คราวนี้พอมาเป็นพุดตานเนี่ยมันก็ค่อนข้างชัด รวมถึงเป็นเกศสุรางค์ที่มีลูกแล้วใช่
อืมด้วย หลายตัวละครมากอยู่ในเรื่องเดียว
ใช่ค่ะ
อืม
ปีหน้าได้ชมกันอ่า
ปีหน้าค่ะ ปีหน้าแน่นอน
ยาวๆเลยนะแบบบุพเพคลองเลยนะคะหลายปีเลย
<chuckles> ค่ะ ก็ฝากด้วยค่ะ
เออ <chuckles>
คิดตัวเราในฐานะคนทำงานคิดไหมว่าจักรวาลบุพเพมันจะลากยาวมาหลายปีแล้วแบบกระแสไม่ drop เลยเลย
ไม่คิดเลยค่ะ <chuckles>
เออ
แค่แบบตอนนั้นที่ ที่ เอ่อ on air มาแล้วได้รับการตอบรับ อันนั้นคือแบบ โอ้โฮ ที่สุดแล้ว แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะมีแบบต่อมาขนาดนี้ค่ะ อืม ไม่คิดว่าแฟน ๆ จะยังแบบ เอ่อ รอชมกันค่ะ แต่ก็ทำให้ดีที่สุดค่ะ
อ่าโอเค
อืม
ฝากฝากแฟน
ค่ะ ก็ฝากทุกผลงานด้วยนะคะ
แฟนเยอะ
ทั้ง
อ่า
หนัง ละคร โฆษณาค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ฝาก Lazada เก้าเก้า ด้วยค่ะ
ยืนยันว่าก็ยังรับได้อยู่นะ
เออ
รับได้อยู่ค่ะ
เออ
ขออีกเรื่องหนึ่งช่วงนี้แบบว่าสวยแซ่บมาก
โอ้ ขอบคุณค่ะ
เออเป็นไอดอลผู้หญิงแบบว่าโสดแล้วสวยไปเลยแล้วแบบขนาด้มีคนแซวว่าแบบขนาดเบลล่ายังโสดอ่ะแล้วผู้หญิงทั่วๆไปชาวบ้านทั่วไปยังไงล่ะเนี่ย
โอ อุ๊ย ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อันนี้มันขึ้นอยู่กับความพึงพอใจส่วนบุคคล <chuckles> ค่ะ
เออ เออ
ก็ อ่า มีเวลาได้ดูแลตัวเองมากขึ้นแหละ แล้วก็เหมือนแบบ
อ่า
เหมือนให้ความสำคัญด้วย อา ค่ะ
ให้ความสำคัญกับเรื่อง
ก็แบบ กับ กับเรื่องแบบการดูแลตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือก่อนหน้าเนี้ยอาจจะ อาจจะรู้สึกแบบไม่มีเวลาไปเสียแบบอย่างเดียว แต่ว่าพอตอนเนี้ยมันรู้สึกว่า เราต้องดูแลตัวเองแบบสอดแทรกไปในทุก
อืม
ๆ ทุก ๆ แบบทุก ๆนาทีของเราอะ
อืม
เว
อ่า
อืม
เวลาใจมันฟูไหมเวลาแบบว่ามีคนชมว่าโสดแล้วสเออโสดแล้วสวยอย่างเงี้ย
เออโสดแล้วสวยแล้วดูแบบมีความสุขเงี้ยอืม
เอ่อ ก็ เอ่อ คำแรกมันไม่เกี่ยวแล้ว กัน
เออใจฟู
เออ แต่ว่า
เออ
ก็แค่รู้สึกว่า เออ เรา เรารู้สึกแบบมันมั่นใจมากขึ้น
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รู้สึกแบบเรา เรารู้สึกมีแรง มีพลังบวกที่จะแบบส่งไปให้ทุกคน
อ่า
ค่ะ
ออร่าดูแบบว่าพร้อมเปิดรับทุกอย่าง
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออเอออยากบอกอะไรกับผู้หญิงที่แบบเฮ้ยอาจจะ
ยกเราเป็นแบบไอดอลอย่างเงี้ย
เออยกเป็นไอดอลแล้วแบบเฮ้ยโสดเราไม่ต้องโสดแล้ว perfect ทุกอย่างก็ได้นะแต่ไม่ต้องยังไม่ต้องมีแฟนก็ได้ไม่ต้องรีบอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็อยากจะ
เออ
เอ่อ ให้ผู้หญิงทุกคนมั่นใจแหละค่ะ คือไม่ว่าเราจะแบบรูปร่างหน้าตา หรืออะไรเป็นยังไง เบลว่า inner ข้างในอะสำคัญที่สุดมากกว่า การมีความสุขจากภายในมันจะแบบโชว์ออกมาสู่ภายนอก รวมถึงแบบการดูแลตัวเองทั้งเรื่องแบบการออกกำลังกาย หรือว่าการทานอาหาร คืออันดับ หนึ่ง รักตัวเองค่ะ แล้วทุกอย่างก็จะแบบว่าสดใสออกมาเองค่ะ
โอเคเนาะ
โอเค
โอเคค่
โอเค
ขอบคุณค่
ะ
ขอบคุณพี่หญิงค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ะ <chuckles>
ช้าอยู่ทางนี้
ค่ะ
เอายินเสิร์ตหรือถ่ายรูปก่อนไหม
ก็ว่าทำไมเดินมาใกล้จัง <chuckles>
เออ
อยากจะดักตรงนั้นมานานแล้ว
<chuckles>
เอายินเสิร์ตก่อนถ่ายรูปห้องกลางก่อนเดี๋ยวมาตรงนี้
อืม
ขยับมานิดนึง